สวัสดีครับวันนี้ก็ อยู่กับผมเช่นเดิมครับกับสีแปลครับผมมาที่ออกอากาศอะไรไม่ไรเช่นเรื่องโซ มามะโซ อะไรเรียกแหละทุโน นะผมโนอินเซกตาครับผมกับ <laughs> เอาเรียกว่าอินสตาก็ได้นะ <laughs> ผมเรียกอย่างนี้กันกับตอนที่2ครับผมก็ วันนี้ผมก็เป็นวันอาทิตย์นะผมน่าจะลงวันนี้เลยเพราะว่าผมว่างแล้ว <laughs> แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่เป็นแนวอีกเรื่องหนึ่งไอ้เรื่องนั้นนะ ไอ้เรื่องนั้นน่าจะเป็นแนวพวก คดีฆาตกรรมแนวสายลับอีกเรื่องนึงของเอวันพิกเจอร์ที่ทำอ่ะ ซีซั่นเนี้ย ผมแต่เพลงผมชอบเพลงมันนะแต่ว่าตอนนี้ผมรอซับไทย <laughs> โทษทีฮะ ซับอังกฤษผมฟังนะฟังได้บางตัวนะจริงๆผมไปดูวาเกเลียนไง <laughs> มาครับผมมาไม่เสียเวลาเราดูเลยครับอินสตาครับตอนที่แล้วมันมากเลย อย่างกับเจบอลนะอุ้ย โอเคครับ ถ้าเสียงไม่ตรงกับคีย์ขออภัยมัน delay ประมาณนิดนึงนะผมอ้าวเว้ย แล้วก็ภาพเบลอก็ขออภัยครับผม รู้สึกว่าช่วงนี้นะผมเห็นไหมเห็นไหม ไปหนึ่งครับไปหนึ่งครับ โอเคครับ โอเคอันนี้คือในเรื่องของตอนแรกครับผม เมื่อกี้รู้สึกว่า โปรแกรมอัดผมโปรแกรมเสียงผมรู้จักมีปัญหานะโปรแกรมเล่นนะก็คือโปรแกรม KMPay นะผม มันเริ่มมีปัญหากับผมแล้วครับ เมื่อกี้เลยแม่งเสียงกับซาวด์แทร็กแม่งไม่ตรงกันเลยครับเมื่อกี้ผมเลยกอกลับไปนี่ครับอันนี้ง่ายครับอันนี้คือในเรื่องภาคแรกผมจะไปอ่านนะตอนแรกผมจะไปอ่านนะครับมันเหมือนกันเป๊ะเลยLast S Start มาครับมาฟังเพลงเปิดฮะ โอ้ย ผมชอบตั้งแต่ trailer นะไอเพลงเปิดเนี้ย เธอ มาเธอ yes สัตว์ได้วะมันได้วะ <laughs> เพลงแม่งเพราะนะ <laughs> เรื่องเนี้ย ตอนแรกนี่ฮุกมาเลยวะ ครั้งนี้เอกลักษณ์ดีครับผู้หญิงถือปืนนะขี่ปืนนะดูดิมันจะขี่ดูดิครับ อิเซกตาจะขี่ปืนอะไรครับต่อไป พูดตรงครับเรื่องนี้ไม่ service นะฮะ ใครหาเรื่องไม่ service ก็ดูเรื่องนี้ครับเพราะตอนนี้แล้วตอนนี้ยังไม่เห็นแม่ง service เลยฮะ องค์หญิงครับหูเหลืองฮะโอ้โหดำช้ำรักฮะทุย อ๋อเมื่อกี้เห็นคนร้องนะครับแต่ดูไม่ทัน <coughs> คนร้องเดียวกับพีเกตสวนสนุกอะนั่นแหละ ได้ยินเมื่อกี้ เห็นอยู่เมื่อกี้ไม่ใช่อะวงเดียวกันอะ ปุ๊บ โอ้โหชอบเพลงมันนะ นี่ครับแผลเป็นและเสียงปืนนะผมน่ะตอนนี้ฮะ แผลเป็นนี่องค์หญิงฟีน่าป่ะ จะส่งถึงทุกคำ ข้าเข้าไปข้างหน้าถึงเอสตาแล้วอีวาเกเลียนภาษาทางทหารหนักกว่านะผมจริง ไม่ใช่ผู้ผิดโทษ วาคิเลียนเซนโจโนวาคิเลียนอันนั้นคือภาษาทางทหารหนักมากครับไม่ได้ ตัวเครื่องบินมันแตกเป็นเสียงอะ บ้าเอ้ยพอร้อยไปเลยที่8 นาฬิกาชนแล้วครับผม ไปดูกันเถอะ ตามฉันมา คือผมชินแล้วกับอินเซกตาไงผมไปดูเซนโจวาคิเลียนจนภาษาทางทหารนี่ปวดกระบาลหมดเลยฮะ <coughs> แต่ผมก็ชอบแนวนี้ทำไมอ่ะผมชอบแนวเนี้ยแนวสงครามเลือดสาดอะทุกค่ะถุยเอาวะองค์หญิงว่ะ แผ่นขายวันที่21เดือน12นะผม21ธันวาครับแผ่นขายนะพลังของเธอนี่ยอดไปเลยนะ ช่วยได้มากเลย ขอบใจนะอีเซกตา แล้วฉันไม่คู่ควรที่รับการขอบคุณหรอค่ะ สะ วายครับวายอีเซกตาข้างหน้า จอยจะชนแล้วฮะ ไม่สวีทนะชอบอ่ะ ขอโทษนะคะ เดี๋ยวฉันเจอดีใจจนลืมตัวเลยไม่ทันมองอ่ะโอ้ยแปะ องค์หญิง ไม่ต้องห่วงฮะ ถ้าเทียบกับผลที่แย่ที่สุดแล้ว แต่แค่นี้น้ำมันเล็กน้อยอ่ะแผลโดนยิงเนี่ยมันเล็กน้อยบ้าบอเลยครับองค์หญิงเราเดี๋ยวนะฮะฉันเอาท่านลงก่อนอะ เล็กน้อยบ้าเลยครับโดนยิงนะ ฉันเอาลงแล้วก็ ข้ามเขานั้นไปก่อนเลย ที่นั่นมีป้อมของเอสตาอยู่ละ อ๋อมีป้อมของพวกเราอยู่เป็นป้อมพวกฟีน่าอยู่แล้วผม องค์หญิงอะองค์หญิงเอาเปล่าเฮ้ยเอาเว้ย ชิปเป่งแล้วไง เอาว่ะ อีกสตาร์ชิปเป่งแล้วฮะ <laughs> ศัตรูครับศัตรูว่าวะ ศัตรูนั่นเหรอข้าศึกที่ทำเครื่องบินขนส่งรถตกอะร้อยเอกคือผมเหมือนผู้หญิงสองคนกำลังไล่ขี่ไรเฟิลอ๋อไรเฟิลโอเคฉันเห็นแล้วล่ะ อย่าเพิ่งยิงจนกว่าฉันจะสั่ง มันจะเห็นอิเซกตาครับเครื่องบินขับไล่ของเยอรมันเหรอ โอเคครับ เอาไว้ความหลังว่ะ แล้วซาวแท็กมึงก็มาได้ถูกที่มากเลยตรงไหน <laughs> ก็ได้อยู่แหละ โอ้ซาวแท็กมาถูกที่นะยอมรับ ดึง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  ถ้าปืนตรงทางก็ได้สู้ได้แน่ องค์หญิง มันจะเป็นเจ็บนิดนึงแต่ช่วยทนหน่อยนะ อันนี้คนทำซาวแท็กนี่ คนที่ทำซาวแท็กอีวาเกเลียนป่ะ <laughs> ไอ้โหคนดังมากเลยแต่ผมจำชื่อไม่ได้อ่ะ เป็นลุงนะเขาตอนนี้เขาลุงเลยนะห้ามเป็นการอันนี้คุณยายต้องยกโทษให้แน่นอนค่ะ เมื่อกี้ลืมอ่านเลยโทษทีครับ ขอโทษนะ มาครับผม คุณยายขอโทษนะ หนูต้องคงผิดกับพูดแล้วล่ะ จะใช้พลังนี่เองฮะ อะไรนะ อุ้ย ทุย <laughs> ใช้พลังครับผม จะสู้ไหวแล้ววะ สี่ลำเลยนะมึง อุ้ย ว่าสู้ไหวแล้ววะอิสตาชนะแน่นอนนะมันเป็นเวทมนต์นะมันเป็นเวทมนต์อะหลบง่ายด้วยนะ เพราะปืนไรเฟิลมันเบากว่าไอ้พวกเครื่องบินนะมันก็เลยขับง่ายกว่า ความเร็ว400ไอ้ปีศาจเอ้ย เมื่อกี้ด่าปีศาจหรือแม่มดเหรอ <laughs> ด่าอิสตาเหรอ อย่าเพิ่งรีบร้อนสิเลยอย่าเพิ่งหัวร้อนสิไอ้เจ้าบ้าเฮ้ย ครับผม เมื่อกี้อย่าเพิ่งรีบไหวเปล่าครับองค์หญิง เมื่อก่อน ตอนที่ฉันเห็นเธอบิน อ๋อโลลิคอน ก็อยากได้ถือบินกับเธอนะ ไม่ถึงว่าจะได้บินในสภาพนี้เลยนะ องค์หญิงลมหายใจร้อนเผาเลย ก็ทำให้เย็นโดยใส่โคน้ำแข็งนะผมไม่อยากบอกเลย เอาวะกัดวะกัดเลือดมา เอาเลือดลงข้างล่างทำไมวะ อ๋อใช้พลังว่ะ <coughs> จงมา <coughs> โฮมัน เย็ด อิสตามันก็เก่งเอาเรื่องนั้นแหละ อะไรวะนั่นน่ะ อย่างที่เราไปเป็นจะบ้าใช่หรือขึ้นนี่ เอาบันไลแล้วมันจะมองทางครับผม แม่มดเหรอชนเรียบร้อยครับ ในยุควิทยาศาสตร์นี่นะ อ๋อ ยุควิทยาศาสตร์นะผม อิเซกตาครับผม ตายแล้ว สินะ อ๋อ ไม่อยากเห็นความตายเปล่าอิเซกตา ภาพใช้ได้ <laughs> ยอมรับเลย เยดโด ก็ไม่รู้ว่าแกเป็นตัวอะไรนะ แต่แกก็คือ ศัตรูของฉัน หมดปลายเลือดว่ะ ปล่อยพลังว่ะอันบังไข่ทุย <laughs> ร้อยเอกหน่อยเนี่ย ปล่อยบังไข่ ใช่เหรอ <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ตอนนี้จะเข้าสู่เขตของโอกิฟีน่าแล้วครับผม เข้าเขามาแล้วค่ะ ยังเหลือเครื่องบินหนึ่งนะครับผม พลังมัน ใกล้หมดแล้วนะพลังของอิเซตาแล้วผม หนีไม่พ้นแน่ หันหัวไปทางนั้นซะเขาตรงๆนะ อ๋อจะยิงปืนนะฮะ มีแค่เธอเท่านั้นที่ไม่ยอมให้มือเปื้อนเลือดเด็ดขาด ชอบซาวแท็กว่ะ ล่วงไปซะ ล่วงไปซะแล้วผมมา ได้ยินเปล่า คงได้ยินนะครับ เมื่อกี้โดนนะ มองหน้าพบรักกระทุยร้อน ร้อนปืนร้อนนะโดนปืนตอนยิงมันจะร้อนๆนะผมเข้าใจนะนั่นไง หยุดแล้วฮะ แม่มดเหรอ บ้านะ ไม่รู้ดิตายเปล่าวะไม่แน่ใจครับผม แต่พลังตอนนี้หมดแล้วนะพลังของอีเซตานะผม ใช่ไหมผมเรียกว่าอีเซตาแล้วกัน เพราะอีฟีน่าก็เรียกอีเซตา ทำไมรู้สึกผมจำชื่อเรื่อง รู้สึกว่าจำชื่อตัวละครง่ายกว่าตัวกาลาป้าวะ <laughs> จริงจริงจริง อุ้ย นึกว่าจะ service ตกใจ อ๋อฉีกเสื้อว่ะ ได้เยอะ ครับเขาก็จะมีป้อม ถ้าเป็นที่นั่นแล้วก็ พลังหมดยัง นิดเดียวครับพลัง เอาปืนไปด้วยเปล่า ขอบใจนะ แต่คงพาไปด้วยไม่ได้แล้วล่ะโอ้คงพาไปได้ไหมนะคุณจะใช้ปืนอะไรวะมีสตาร์เลยองค์หญิง ช่วยเธออีกนิดช่วยทีนิดนึงนะ ผมไม่อ่านคะหรอกฮะ เอสปูเมืองหลวงเอส เอลสตาร์ใช่ไหมโอ้ย บอลลูนยักษ์เหรอไม่ได้ว่าจะเห็นมันที่ท้องฟ้าของเลสบูเต็มไปด้วยบอลลูนสกัดกั้นเลยนะ ป้อมเซอร์เซนก็แตกแล้วเหรอ ครับน่าเสียดายจริงๆอ่านยากว่ะ <laughs> และพวกทหารประจำป้อมล่ะ หน่วยพลีชีพสามารถทำลายสะพาน เบเกสแล้วส่วนคนที่เหลือก็เหลือรอดหลบหนีไปได้หลบหนีไปแต่เสียดายจำนวนคนนั้นมีไม่มากเลยครับ น้ำผม อุตส่าห์ระวังนั้นจะบุกโจมตีเมืองหลวงแบบสายฟ้าแลบซะอีกเลย แต่กลับได้มาจากตะวันตกละไอ้พวกเจ้าเยอรมัน เสน่ห์เหลี่ยม เล่ห์เหลี่ยมมันร้ายร้ายนักครับผมมาแต่ไอ้กลยุทธ์มันที่ขี้ขลาดของมันเนี่ย มีแต่เพื่อปลอบใจให้ทัพเราเท่านั้นแหละ ตอนนี้เราได้ตึงแนวป้องกันไว้ที่คอนเนเบิร์กและเตรียมการสวนกลับไว้แล้วล่ะ เราจะได้แสดงความเราไอ้พวกเยอรมันจอมขี้ขลาดได้รู้ซึ้งไงล่ะ พวกเยอรมันไม่ได้อ่อนแอถึงขนาดที่จะแพ้โดยการแหกปากและขวัญกำลังใจนายพลเซกเตอร์ว่าอะไรไงนะ ฟินเน่ติดต่อมาหรือยังอ่ะ ยังครับตอนนี้ยังไม่มีการติดต่อมา น่าจะเป็นท่านพ่อนะครับ ถ้าเป็นไปได้ ต่อให้เป็นแม่มดในตำนานผมก็อยากจะขอเขาไปช่วยนะครับ แม่มดขาวไม่มาช่วยเราหรอกนะ ต่อให้เป็นตำนานไปจริงอุ้ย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  เอาว่ะ ฝ่าบาทก็น่ากลับไปก่อนเถอะครับ เอากระเป๋าฉันมาเร็วเข้าค่ะ แล้วผม สภาพทหารตอนนี้มายังเหนื่อยนะผม เหนื่อยมากฮะบาดเจ็บสาหัสเยอะนะผม มันก็เป็นผลจากสงครามเนาะ สงครามฆ่าคนตายสงครามทำให้เราเสียใจสงคราม คือความเศร้าโศกที่สุดนะผมนั่นคือสงครามนะผม มันจะนำความเศร้ากลับมาหาเราละนั่นแหละคือสงครามละ เงียบมากพันตีผมเดินเองได้ครับ ภาคเถอะหน้า ถึงจะป้อมจะแตกไปแล้วแต่ยังก็ต้องการกำลังคนไปสู้อยู่นะ ว่าเอาวัด เอาปืนโอ้โหมึงชักปืนเลยเหรอใจเย็นดิไอ้เร็วจังวะ <laughs> ชักปืนเลยเหรอ โคตรโหดเลย ลูกตะกั่วบานแน่ ขอโทษนะคะ คือว่าเป็นคนเอสตาหรือเปล่าคะ เอสตาทำ ดีจัง ขอร้องเลยค่ะองค์หญิงอ่ะช่วยองค์หญิงด้วยเถอะค่ะ ฟีน่านะผมท่านฟีน่า ท่านฟีเน่หรือฟีน่าวะฟีเน่แล้วกันนะ ผมอ่านฟีน่าตั้งนานนะครับฟีเน่ฮะ เคสฟีน่าฟีเลียนะผม เบาๆหน่อย ฟีเน่นะผมไปอุ่นน้ำมาทีถูกพวกเยอรมันจับตัวหนีไม่ได้หรอครับ ได้ไงล่ะ เรื่องนั้นอะเธอเป็นเมดหรืออะไรของท่านฟีเน่เหรอ ช่วยแรงหน่อยนะ ค่ะ ฉันจริงๆช่วยค่ะฟีเน่ครับฟีเน่ผมอ่านนะกระสุนหล่นเข้าที่แขนขวาของสมบูรณ์แต่ทะลุออกไปนะ เธอเป็นคนปฐมพยาบาลเบื้องต้นเหรอคะ คือเรื่องมันเยอะมากฉันก็เลย ทำดีมาก เราจะไม่มีแผนที่อื่นนะแต่ฆ่าเชื้อและเย็บสกอตน่าจะโอเคนะ แต่แผลเก่าตรงข้ามที่ตรงนี้น่ากลัวจังอะ ขอโทษนะคะองค์หญิง อันนี้เป็นแผลที่เก่ามากแล้วนะ ไม่ใช่ความผิดของเธอหรอก เพราะฉันเองค่ะ อ๋อสมัยก่อน อ๋อ ซาวแท็ก แม่งเอาตกใจ อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยไหวไหมเนี่ยโอ้โหโอ้โหฟิเน่เรา หมา ฟิเน่เรา ลีนี่เบ่งบานเลยฮะทุย โอ้ อยากกับอากาเนะ คือว่า ตกน้ำซะได้นะ ขอโทษนะ ฟิเน่ครับผม โหหน้าแดง ทุยนี่เธอเป็นแม่มดใช่ไหมเออไม่ใช่นะอย่ามาหลอกกันสักยากเลยนะคนก็บอกว่าแม่มดแค่นิทานอ่ะและต่อให้มีจริงแม่มดก็มีแค่ไม่ดีเท่านั้นที่ทำสัญญากับปีศาจเท่านั้นน่ะ แต่ฉันเชื่อนะเอาวะ ว่าไว้เอ็กเซนตำนานแม่มดขาวนั้นมีอยู่จริงอ่ะ อ๋อคนนี้เหรอไม่กลัวเหรอ ไม่กลัวเหรอครับผมไม่เลย เมื่อกี้เธอน่ะ สวยสุดๆเลยล่ะ <laughs> จะทำวิเศษไปได้คือหลักฐานว่าเป็นแม่มดฝ่ายดีนะ ใช่ไหมอ่ะเอาวัดเอาป่วย รีบขึ้นจากน้ำเลยนะ เอาป่วยวะเอาไว้หมา <laughs> หมาก็ด้วยวะ หมาก็ด้วยวะ ชอบหมาเรื่องนี้วะน่ารักดี โอปา ผมคงไม่จับหาอีสเตอร์เอ็กนะ <laughs> ไม่เอานะอุ้ยตกใจเหี้ย มีใครชอบโลลิคอนนะตอนนี้รีบครับรีบครับทุกคนนะรีบจับเลยฮะตอนที่เดินเล่นกับโดโลชิอยู่กับฉันก็ยินเสียงคนร้องเพลงที่พ่อสุดๆเลยล่ะ ฉันก็เลยสงสัยว่าเป็นใครกันก็เลยวิ่งตามมาสวยอะไรอย่างนี้เนี่ยโอ้โหฟีเน่ฟีเน่ฉันก็นึกใจว่าอยากกับเป็นเจ้าหญิงเลยล่ะ ถึงตอนนั้นก็ยังไม่รู้ว่าเป็นเจ้าหญิงจริงๆก็เถอะนะ ก่อนที่ได้เจอกับองค์หญิงฉันก็เดินทางสองคนกับคุณยายมาตลอดเลย อ๋อ ไม่มีใครชอบคนเล่ร่อนหรอกแต่เพราะว่าฉันยังไม่ชินกับการใช้พลังไง เราจึงได้อยู่เป็นหลักเป็นแหล่งไม่ได้ เพราะงั้นถึงได้ท้อใจมาตลอด อิเซกตา เด็กน้อยผู้น่าสงสารบ้าวะ พวกพ้องต่างกันตายกันหมด หลานคงเป็นแม่มดคนสุดท้ายแล้วล่ะอ๋อเอสตาแม่มดคนสุดท้ายผม เรื่องๆฟังให้ดี เราจะใช้เวทมนต์ต่อหน้าใครไม่ได้นะ แต่ต่อหน้าวีฟีเน่พลังของหลานนะแม้แต่หลายชั่วอายุมาก็นับว่าอะไรเนี่ยครับผมแต่ว่า พลังของหลานไม่ยิ่งใหญ่เกินสำหรับยุคนี้สมัยนี้ มันคงจะมีแต่ทำให้หลานและคนรอบตัวต้องพบเจอกับความทุกข์อะนะ ครับผม ขี่ไม้กวาดวะ <laughs> แฟบวิทแฟบวิทแต่องค์หญิงกลับไม่แคร์เรื่องนั้นน่ะ เป็นครั้งแรก พอมีคนรู้เรื่องพลังนี้และคิดว่ามันเป็นสิ่งที่ยอดเยี่ยมตลอดเลย ขอแค่คนเดียวเท่านั้นแหละสักวันผมจะขี่มั้งได้ไหมอ่ะวงฟีแน่ผม เล่นกันเพลินเลยนะสองคนนี้ ฉันเคยเกลียดตัวเอง ฉันเคยเกลียดพลังของแม่มดของตัวเองมาตลอด แต่เพราะองค์หญิง ฉันจึงเริ่มชอบ คู่ทั้งคู่ขึ้นมานะผม ตอนนี้ก็ไม่เป็นไรแล้วล่ะ ดีจัง ต่อไปก็ตาเธอ แต่ฉันก็ไม่ได้บาดเจ็บนะ ที่มีแผลที่ขาไม่ใช่เหรอ อ้าว <laughs> แผลฉีกขาแล้วนิ้วชี้ข้างซ้ายเนี่ย เอาหน้าหายฉันดูเถอะ <laughs> ไม่โดนอะไรมาวะ คงหิวแย่เลยสิ ถึงฉันมีไม่มากแต่ขอแบ่งเค้กมากินกันเถอะนะ นั่นไง <laughs> อิสตาเอ้ยตาแดงไหมอ่ะผมน่ารัก ไปกินเถอะนะ แต่ฟีนี่คงต้องการแบบนั้นนั่นแหละ แต่ไม่กินจะกว่ายิงจะฟื้นค่ะ รักท่านฟีนี่จริงสินะ เป็นเพื่อนกันเหรอ ไม่ใช่ค่ะ ฉันไม่คู่ควรที่จะเป็นเพื่อนเหรอคะโอ้โห องค์หญิงอะ องค์หญิงอะ เป็นคู่มีพระคุณช่วยชีวิตค่ะ วัด ใครวะ เฮ้ย ขออนุญาตครับ เธอก็มีงีบสักหน่อยเถอะ วางใจเถอะ ท่านฟีเน่เป็นคนสำคัญมากต่อพวกเราเหมือนกันนะ ไม่ปล่อยไว้คลาดสายตาไปหรอก ท่านฟีเน่เป็นคนที่เห็นชีวิตของคนอื่นมีค่าพอๆกับชีวิตของตัวเองอะ เราคนที่มีจิตใจยันสูง สูงแล้วนะว่าหายากมากเลยนะอันที่จริงอะ ถ้าท่านเห็นชีวิตของตัวเองสำคัญกว่าคนอื่นมันจะดีมากเลยล่ะ แต่เพราะแบบนั้นต่อให้ต้องแลกชีวิตเราก็ปกป้องท่านให้ได้อะ ท่านฟีเน่ คือความหวังของพวกเรา ความหวังอะคิโบครับผมความหวังเด็กดาวกาลาป้าโผล่มาเลยอะ <laughs> องค์หญิง เดี๋ยวสบายจะมีเซนซูโบครับอิเซตาองค์หญิง หมอครับ ท่านฟีเน่เขาเอาท่านฟีเน่เขาโทษ นะผม เดี๋ยวครับว่าตอน2เราจะใช้พลังในตอนสุดท้ายป่ะครับข้างหน้ามีคฤหาสน์ที่ถูกทิ้งร้างอยู่นะครับผมใส่ชุดทหารได้ป่ะเราจะไปพักกันที่นั่นสักพักหนึ่ง ต่อให้ต้องเดือดร้อนอ่ะโอโบมาเยอะมาเยอะไม่เลยครับ ในฐานะหัวหน้าเขาถูกทับตีแตกโดยใช้การแบบนี้ก็ดีแล้วครับ ตอนนี้ผมจะไปสู่หน้าคนตายในการป้องกันป้อมได้แล้วล่ะ แค่อีกนิดเดียวเท่านั้นเถอะ ป้อมเตียวโดนตีแตกเรียบร้อยแล้ว ผมว่าคงจะวางใจได้ไปสักพักนะฮะ แต่สถานการณ์ยังไม่สู้ดีนะ ไม่ต้องใส่ใจหรอก แต่ <coughs> มีแล้วครับคูหัวก็ดีมากเลยแล้วการเคลื่อนไหวของศัตรูล่ะ พวกนั้นน่าจะยกพลมาที่แม่น้ำลาสครับ แต่เราได้ทำลายสะพานไปแล้ว พอจะถ่วงเวลาเรียกพวกมันได้บ้างครับ แต่ถ้าหาวิธีข้ามแม่น้ำเองเนี่ยไม่ได้ทุกอย่างก็จะชะงักสินะครับ น่าจะใช้ทางอ้อมผ่านหุบเขานะ จนกว่าจะออกไปที่ถนนหลักได้ เดิมพันน่าดูเลยนะถ้าคอนเบิร์กแตกฝ่าศัตรูก็จะบุกเมืองหลวงทางถนนหลักได้ แล้วเราจะทำอะไรกันไม่ได้โดยสิ้นเชิงนะ ต้องขออภัยด้วยครับ เธอไม่จำเป็นต้องมาขอโทษหรอก แต่แค่ที่ฉันมีชีวิตรอดกลับมาที่นี่ได้ก็เหมือนปาฏิหาริย์บ้างแล้วล่ะ ไม่สิ เพราะปาฏิหาริย์นั่นแหละ อะไรวะ แต่เรามีที่พึ่งมันแค่นั้นแหละ ที่เหลือเราแค่ต้องผ่านไปด้วยกำลังของตัวเองให้ได้ไงล่ะ แม่หนู ถ้าฟีนีเรียกน่ะ ให้หนีไปทำไมล่ะคะ นี่เป็นสงครามกับเอสตา ฉันยอมให้เธอมาเอี่ยวไม่ได้นะ เธอได้ต่อสู้เพื่อฉันจนถึงยอมผิดสัญญาไปแล้วดิ แค่นี้ก็เกินพอแล้วล่ะ ไม่ค่ะ เข้าใจฉันหน่อยเถอะอิสตา สำหรับฉันแล้ว เป็นแค่เพื่อนกันโดยไม่สิ้นเรื่องยศถาบรรดาศักดิ์อะมีแค่เธอแล้วแหละ ฉันหน้าแดงหน้าแดง เพราะงั้นฉันถึงจะให้เธอมีชีวิตรอดเนี่ย ดูเอาแต่ใจไปหรือเปล่าล่ะ คิดถึงในตอนนั้นน่ะเลย เหมือนกับตอนนั้นเลย นี่องค์หญิงฉันจะมีเรื่องจะขอร้องอ่ะ ช่วยเป็นความหวังของฉันได้ไหมคะคลิปโบครับผม เอาวะ เฮ้ย โอ้ย เท่าที่เจอดูเหมือนจะเป็นศพของทหารฝ่ายเราแล้วครับ มันพบร่องรอยการใช้ร่มชูชีพด้วยแล้ว องค์หญิงกับเจ้าตัวอย่างนั้นไปอยู่ไหนวะนั่นอยู่ไหนนะผมบางทีอาจจะเป็นเรื่องจริงก็ได้ หรือว่า น่าจะเป็นแม่มดจริงๆอ่ะ ไม่ว่าทางไหนเราก็ต้องหาหล่อนให้พบ ติดต่อไปหาโรงงานด้วยอาร์ตี้ อะไรวะ มีข้อความฉุกเฉินจากศูนย์บัญชาการครับ มีการปะทะกันแนวทางด้านต่อต้านของทะเลสาบลูเดน นะผม ไอ ฉันจะปกป้องประเทศของเจ้าหญิงเองค่ะโอ้คำสัญญาเย็ดโธเอาจริงดิ มาครับผม ผมกอไม่ได้อ่ะ ผมต้องฟังเพลงเปิดอ่ะนะกอก็ได้วะ ยอม เพลงปิดแม่งก็เพราะอยู่นะเรื่องเนี้ย เปลี่ยนโหมดว่ะ มาครับผม ตอนต่อไปดำสวรรค์ครับผม ยกโทษให้ตัวฉันที่มันไร้พลังด้วยเถอะโอเคครับดาวและสวรรค์นะตอนต่อไป โอเคปะ ก็สวัสดีขอตัวไปก่อนพบกันพันหน้ากับอิเซตายกับตอนที่3น่าจะมาวันอาทิตย์แหละครับผมว่างนะ <laughs> โอเคครับผมเดี๋ยวผมกลับไปฟังเพลงเปิดต่อแล้วโอเคบ๊ายบายทุกคนสวัสดี พบกันใหม่ครับกับอาทิตย์หน้า